ก็สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาดูสวนปาล์มนะครับนะ มีอยู่สองแปลงครับนะแปลงนิดๆหน่อยๆไม่เยอะ แปลงแรก ประมาณปีครึ่งนะครับนะแปลงที่สองนี่ก็ประมาณ4 เดือนนะครับ3 เดือน4 เดือนนะครับ ไปชมบรรยากาศยามเช้านะครับ อันนี้ที่ พัทลุงนะครับ อันนี้มอเตอร์ไซค์ สามล้อช่วย งานเกษตรนะครับ ชมนะครับนะลองชมดู ปาล์ม ปลูกเมื่อปี 65นะครับนะสิงหา65ปีกว่านะครับอันนี้แปลงนี้ก็ประมาณปีกว่าๆนะครับ
ชมดูนะครับ
ประมาณปีครึ่งนะครับ เริ่มที่จะงอกช่อนะครับนะช่อดอกเริ่มงอกนะครับ แต่ว่าอายุขนาดนี้ ไม่สมควรที่จะเอาช่อดอกไว้นะครับ ผมก็พยายามที่จะ แต่งออกนะครับ ไว้ประมาณสัก2 ปีครึ่งเราจะเก็บช่อดอกไว้นะครับ ช่วงนี้เราเลี้ยงต้นก่อนเลี้ยงต้นให้โตก่อน ถ้าเอาช่อดอกไว้นะครับกลัวว่า ต้นมันจะ เล็กนะครับ อันนี้ต้นนี้นะครับน่าเสียดายนะครับไปโดน ยาฉีดหญ้านะครับนะ เกือบ ตายครับนะ ต้องเอาน้ำเข้าไปช่วยต้องเอาปุ๋ยเข้าไปช่วยนะครับ เนี่ยครับน้ำ เกือบไปนะครับเพราะว่า โดน ยานะครับนะ ก็ต้องฟื้นฟู ต้องบำรุงกันใหม่ ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับผมก็ใช้สูตร15 15 15นะครับ ตอนนี้ใช้สูตร15 15 15แล้วก็ เสริมด้วย2100นะครับ โบรอนแล้วก็ โดโลไมต์นะครับนะ แล้วก็0060นิดนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับนะ ก็ส่วนมากจะเน้นไปทาง15 15 15ก่อนนะครับช่วงต้นเล็กๆนี่ก็เราก็ปลูกสับปะรดเสริมนะครับช่วงที่ยัง ปาล์มยังเล็กยังว่างๆยังมือพื้นที่ว่างนะครับ แปลงนี้ก็ ประมาณ4 เดือนครับนะ ประมาณ4 เดือน เมื่อก่อนรกเยอะนะครับนะหนูกินสัก 2-3 ต้นนะครับ อันนี้ของ ช่อที่ผมหักออกนะครับนะ ตะวันเที่ยงนะครับนะ กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะครับตะวันบ่ายๆก็มาทำกันใหม่ดูเส้นทางนะครับนะ เส้นทางที่เดินทางกลับบ้านนะครับนะ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับนะไม่มีอะไรมาก เราใช้รถสามล้อ ทำสวนมันก็ สะดวกมากนะครับนะแล้วก็มีประโยชน์มาก ไม่ว่าจะเป็นการ ใส่ปุ๋ยก็สามารถที่จะบรรทุกปุ๋ยไปได้นะครับ ฉีดหญ้าฉีดยาอะไรเหล่านี้ครับได้ทุกอย่างสะดวกมากนะครับนะ ผมไป สั่งซื้อมาคันหนึ่งก็ได้ประโยชน์มาก อีกแปลงหนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งก็2 ปีกว่านะครับตัดแล้วแปลงแล้ว ก็ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ3 ล้อนี่แหละ สามารถที่จะ บรรทุกจากแปลง ไป ลานปาล์มที่เขารับซื้อได้นะครับสะดวกมากครับ ก็ถึงบ้านแล้วนะครับนะ ถึงบ้านแล้ว พักผ่อนกันก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ช่วงบ่ายนะครับขอบคุณนะครับนะที่ติดตามนะครับนะ สวัสดีนะครับ